ไม่เอาค่อยบอกเด้อจะถอดประแจให้นะคะ เดี๋ยวคุยกับยูริก่อนเด้อ เออถ้าใครสะดวกก็อยู่เนาะใครไม่สะดวกก็ออกแว้นได้ อันนี้เราคืออะไรอะทำไมเรามีอะไรในมือเราอ๋อ พระเจ้ามาหาเสียง ก็จะเป็นงานปริวาสกรรมแต่วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ ใครที่สะดวกค่อยอยู่นะใครไม่สะดวกออกแว้นได้เลยนะคะ เพราะว่ายังหอมไม่เจอกันนานเลยจ้าขอบ พอดียังหอมกำลังหัดตัดแต่งเนาะ หัดตัดแต่งภาพ
กราบนมัสการ พระเถรานุเถระ พระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูป เรียนพี่น้อง ญาติธรรม ที่มาจากทิศทั้งสี่ มาร่วมงานทำบุญ
ไปเอาตัวนั้นมาไปไม่ใช่นั่นถือไป
วันนี้เป็นวัน ปิดโครงการเข้าปริวาสกรรม ของวัดแก้วอุดมธรรมประจำปี 2500
ฉันงวกไปฉันฆ่าเบาแล้วถือไปพุ่นแล้ว
ได้รับความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องญาติธรรม
แต่ว่าที่ดินหม้องนี้เราก็มาร่วมกัน
ที่หลั่งไหลมาร่วมกันทำบุญทำทานในวันนี้
มี FC
ถือว่าเป็น
ตะกี้ตึ้นต่ำๆเด้เพิ่น
นิมิตหมายอันดีที่พวกเราทั้งหลาย
โอนเงินเข้าบัญชีวัดซอยนี่หลายอยู่เดะ FC ในโกน่ะเพิ่นก็โอนเข้าโอนเข้ามีแต่ต่างประเทศเนาะ
ไม่ห่างไกลเสียจากท่าน
มันถมเต็มแล้วแต่กี้เป็นบวกเด้เธอ
ก็มาทำบุญทำทาน
ปีแรกที่เรามาเป็นบวกเป็นบวก
เพื่อเป็นเสบียงให้กับตัวเอง ในภายภาคหน้าครับ
ไม่เจอกันนานเลยใส่ประแจแล้วเด้อ
ขอบพระคุณทุกท่านที่เสียสละเวลา มาไปหาบุญกุศล
สวัสดีค่ะคุณยูริ จากลุงป้านะคะพี่สาธรค่ะ
ให้กับตัวเอง วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการอบรม
ลุงป้าค่ะ จากคุณยูรินะคะ
เข้าปริวาสกรรมของพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งหมดมีอยู่ เกือบ40 รูปนะครับ เช้านี้มีพระเดชพระคุณ
สวัสดีพ่อสาธรพี่สนธยาไปแล้วเหรอ
รองเจ้าคณะจังหวัดพร้อมกับท่านมา
พ่อสาธรอ๋อสวัสดีครับน้องสนธยา
เทศนาอบรมธรรมะให้กับญาติพี่น้องที่ได้
ก็ พี่สนธยาทำงานเนาะก็เลย
ได้รับความรู้
อาจจะยุ่งๆหน่อยก็ปักไว้แล้วก็หลบๆเถ้าแก่
นำไปประพฤติปฏิบัติ
หลบๆเจ้านายแล้วก็แบบแอบมาเนาะพี่สนธยาก็จะยุ่งๆเพราะว่า
ต่อไปในอนาคตข้างหน้านะครับ
พี่สนธยาเป็นการทำงานแล้วแอบๆมาให้นะคะขอบคุณหลายๆเด้อนะคะ
ทุกท่านทั้งหลายที่มาจาก ทิศทั้งสี่ก็ภูมิใจ ในสิ่งที่เรากระทำในวันนี้
ฮ่าๆเห็นบ้านน้องเลค่ะฮ่าๆว่าซั่น
บุญกุศลทั้งหลายที่จะ
ลุงป้าบอกว่าเห็นอยู่บ้านน้องเล <chuckles> กบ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 ว่าซั่นลุงป้าว่า
เกิดกับทุกท่านก็ได้ถึงทุกท่านแน่นอนนะครับ เช้านี้ ก็
กบกบกบว่าซั่นขอบคุณ5 ท่านนะคะ
มีหลายท่าน มาร่วมทำบุญทำทาน
พ่อสาธรก็ยกมือไหว้ๆมานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นท่าน
เราเป็นสาย
นายกเทศมนตรีตำบลนาแซงท่านกำนันยกเลิก
สายแวบๆเพราะว่าเราเฮ็ดงาน เราต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าเพราะว่า
ท่านกำนัน ตำบลสวนแก้วกำนันตำบลนาแซงกำนันตำบลแซง
เถ้าแก่เลา จ้องจ้องกล้องเราเราต้องแบบบางทีเราก็แอบเอาหลบเอาเลาว่า
นะครับ
เราเฮ็ดงานอยู่ไต้หวันเนาะเราลำบากจักหน่อยเราต้องใช้แบบระบบแอบๆนะคะ
ขอให้พี่น้องทั้งหลาย มาศึกษาหาความรู้ทำบุญทำทานเอาไว้เยอะๆ
ขอบคุณลุงป้านะคะขอบคุณลุงป้านะคะ
เพื่อเป็นเสบียงบุญให้กับตัวเอง
อ๋อ
นะครับ บุญนี้ใครทำใครก็ได้
เดี๋ยว อีก1 นาทีสุดท้ายก็จะลงไลฟ์แล้วเด้อขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ
ใครก็ทำครับธรรมะก็ไม่ได้ ฝากทุกท่านทั้งหลาย
ตอนนี้ลุงป้าพอดีหอม
วันนี้ทางเทศบาลตำบลนาแซก็
ได้รับข่าวจาก YouTube หลังบ้านเนาะ YouTube หลังบ้านแจ้งมาบอกยายข้าวหอมว่า
มีส่วนร่วม ในการมาบริจาคทานในครั้งนี้
วันที่ 12 พฤษภาคม
ได้เงินทั้งหมด
เราจะใส่ โฆษณาให้คุณเพิ่ม โดยอัตโนมัติให้คุณ
1,920 บาท นะครับ
เพื่อเป็นการสร้างรายได้เสริมให้คุณ
1,920 บาทก็ขอกราบขอบคุณ
คือ YouTube เขาจะช่วยดันเนาะเขาบอกยายข้าวหอมว่า
พี่น้องชาวเทศบาลตำบลนาแซ
โฆษณาของเรามันน้อย เราทำเองได้น้อยเขาก็เลยจะดันโฆษณาใส่ให้วันที่ 12 พฤษภาคม
นำโดยท่านสมาธิพุทธเพื่อน และ คณะกรรมการตลอดจนเจ้าหน้าที่พนักงานต่างๆของเทศบาล
เป็นต้นไป YouTube จะเพิ่มโฆษณาให้ยายข้าวหอมเขากลัวยายข้าวหอมแบบถอดใจว่า
ตำบลนาแซก็ มาร่วมในวันสุดท้ายในวันนี้
ได้ด่านน้อยอะไรน้อยเนาะเราทำไม่ค่อยเก่งนะคะแล้วก็เครื่องเรามันไม่อัตโนมัติ
ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ให้ความร่วมมือ ในการ
เขาเลยบอกว่าเขาจะใส่ให้โดยอัตโนมัติขั้นกลางอะไรให้ด้วยเขาบอกว่าเขาจะช่วยเสริมอะไรให้เรานะคะ
บริจาคทาน
ก็เลยดีใจว่าเอออย่างน้อย YouTube เขาก็ดูแลเราเนาะ <laughs> เขาก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยววันที่ 12 พฤษภาคมเมื่อเช้านี้อ่านเมื่อเช้านี่แหละเขาส่งข้อความมาเมื่อเช้า
ครับพี่น้อง ญาติธรรมทุกท่านครับ
วันที่ 12 พฤษภาคมเป็นต้นไปจะใส่
ช่วงนี้เป็นโอกาสของพี่น้อง
โฆษณาให้เองโดยอัตโนมัติเลยขั้นกลางขั้นอะไรให้เพื่อเสริมรายได้ให้เราเนาะ
ทั้งหลายที่มาจาก ที่ทั้งสี่ได้
เขาแจ้งเรามาแบบนี้เราก็ดีใจเนาะว่าเขาใส่ใจเราเนาะ
เตรียม จานเตรียมช้อนนะครับ
ขอบคุณทุกบ้านทุกท่านที่ให้กำลังใจให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ
มารับสัมภาระที่โต๊ะอาหาร ก็ขอบคุณท่าน
ตั้งแต่ท่านที่หนึ่งจนถึงท่านสุดท้ายนะคะแล้วก็ขอบคุณลุงป้าที่ดูแลน้องข้าวหอมมาโดยตลอดตั้งแต่เริ่ม
ในวันนี้เชิญเลยครับ ก็เป็นแถวนะครับก็เป็นแถว อย่า เริ่ม
เพจ4,000 เดี๋ยวยายหอมจะขออนุญาตลงไลฟ์เด้อพี่น้องนะคะ
ต้นจาก ทางด้านทิศเหนือนะครับที่จะไปทางด้านทิศใต้
ขอส่งความสุขให้พี่น้องทุกท่านได้รับความสุขในงานปริวาสกรรมวันสุดท้ายนะคะ
เข้าสองแถวสองข้างเลยนะครับ เตรียม
ขอบคุณทุกการรับชมนะคะบ๊ายบายนะคะพี่น้องขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะลุงป้าขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สัมภาระที่จะใส่อาหาร ไม่ว่าจะเป็นถ้วยช้อน จานต่างๆเริ่มตั้งแต่ทางทิศเหนือครับเอา